สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเขาค่ะ ไปเก็บเห็ดน้ำกันจ้ะพี่น้อง นี่เห็นแล้วเจอเลยจ้า
เขามากับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ฝนตกนะคะ เห็ดกะสิ อันนี้ นึงนะจ๊ะเนาะ วันนี้พี่วามาเหมือนเดิมจ้ะ ตีบไทยถุงมือด้วยจ้ะเด้อ เห็ดเป็นน้ำแข็งหน่อยนึง นี่จ้ะ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ วันนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าตี แข็งโป๊ก เห็ดโป๊กโป๊กเลย
มาถึงได้เยอะเลยเหรอ
เยอะ
เราจะเจอเห็ดอะไร
แข็งโป๊กเลยจ้า
สวยจัง
อะไรอ่ะ
อุ้ย
นี่อย่างงาม
วันนี้เรามาป่าชีเชียงเชียงนะคะ
<laughs>
วันนี้เรามาวันนี้ป่าชีเชียงเฉียงมาค่ะ เพราะว่ามันเฉียงค่ะ มันเฉียงลง
อู้นะข้างหน้าเจ้านะ
เอาข้างหน้าพี่เหรอคะ
สวยๆเลย
นะคะ เดี๋ยวไปดูเห็ดมาถึงกับพ่อแทนเลยจ้าดูนี่คือเก็บเห็ดเขานะคะเนี่ย
นี่ ดูนะพี่น้อง ดูค่ะ
โอ้โห ใส่กันหนาอย่างดีนะคะเนี่ย
งามเลยจ้ะ
อย่างอย่างอันนี้เลยนะคะเพื่อน
อย่างกับมาซูเปอร์โมเดลนะคะ
ๆก็หมดเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูเห็ดกันจ้า
อุ้ยนี่ไงเห็ดอะแต่ว่า
เก็บเก็บเก็บ
ใส่ถุงมือก่อน
ใส่หรอ ไม่ใส่หรอก มีอยู่นะ แต่ว่าไม่เอามาไม่ใส่
เอาไหม
ฮะ อะไรอะป้า เป็นน้ำแข็งจ้ะ มันอากาศบ่ติดลบจ้ะ ฝนตกใส่เพิ่นเนาะ
เห็ดแข็งค่ะ
แข็ง
เห็ดแข็งเนาะ
แข็งหน่อยนึง
เห็ดแข็งจะเก็บง่ายค่ะวันนี้หักด้วย แข็งแต่หักเลย
แข็งหน่อยนึง แข็งไม่เยอะ อะไรอะป้า
ร้องเหมือนร้องเหมือนอะไรเนาะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาสั่นโอ๊ย
อะไรอะ
มาก้อย
อะไรปะ
ทางนี้มาก้อยอย่าเส้นตรงกัน
ปะก้อยเลื่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาสั่น
นี่อย่างเอ้ยโอ้ย
มาทางนี้ เดี๋ยวก็โอ๊ยได้ค่ะ
โอ้ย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 เหรอ โอ้ย ติดในมงใบใหม่
เห็ดมันเริ่มเหลืองแล้วนะคะ
ใช่ เลือกเอานะคะเด้อ
เราเราจะเลือกเอาแต่เฉพาะที่ว่ามันไม่เปื่อยอันนี้ไม่เปื่อยนะคะ
มันป่วยแล้วเอาไม่ได้ค่ะ
โอ้ยมันหมดหลายหลายนะ หลายอีนี้เหรอ
อุ้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวตีลงไปข้างล่างก่อน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ เห็ดไม่สวยอุ้ยสวย
แผ่สาย
ละอองมันกัดละอองละอองอุ้ยสวยงามค่ะโคเต้แต่ข้างบนนู้นนะ ตรีขึ้นมาลูก
บอ ไปโหลด เก็บข้างล่างก็เหลือเฟือแล้วจ้า
บอกไปโลด
ไปเลย ไปไป
เอา ข้างหลังทางจะคล้องไงนะ
หลายๆเอออยู่นี่แหละ เต็มอยู่ อุ้ยหลายคัก เห็ดมันเป็นน้ำแข็งนี่ค่ะ แข็งกระโปกกระเบะเลย แข็งกระโบกกระเบะอุ๊ย อุ๊บอุ๊บอุ๊บลื่นลื่นลื่น
ชายทั้งหลาย
อืม <laughs> อารมณ์ดีนะ ใช่ป่ะ
ตัวเราฮะ
ดูอารมณ์ดงอารมณ์ดีเลยนะวันนี้ ใช่ไหม
ฉันเป็นสุภาพ ฉันเป็นสุภาพ
<laughs> เสียงโป๊กกลกจุกจุก
เป็นสุภาพ
เพียเต็มเลยพี่น้อง อุ้ยสวย อุ้ยเห็ด
กินเหล้าไม่สูบยานะ
สวย ใช่
ดอกไม่สวย
ก็ทิ้งไว้นี่
ดอกไม่สวยไม่แซ่บเราไม่เอานะคะ
เพิ่มละ
เราต้องเอาดอกแซ่บๆเหมือนคนเก็บค่ะ
อืม คนเก็บแซ่บทุกวันใช่ไหม
คนเก็บก็แซ่บทุกวันค่ะต้องกินน้ำพริกค่ะ
เออวันนี้ก็กินน้ำพริกมาค่ะ
วันนี้กินน้ำพริกมาก็เลยแซ่บค่ะ
น้ำพริกปะปีปะก้อย แซ่บจิหลีเด้อ ชุบ นี่ค่ะ ข้างล่างเข้าจ้ะ เพียบพี่น้อง เฮ็ดหลายคักข้างล่างกันเหลือเฟือแล้ว ไม่ต้องขึ้นไป ไม่ต้องไปปีนจ้ะ มันเริ่มเปื่อยละเขาก็สิฟ้าวเก็บ ฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ยดอกเห็ด โพดโพอีหลีจ้ะเบิ่งดู ปุ่นล่ะ ดอกเห็ดสวย ตีมือปราบ มือเปล่า นะคะ ปุ่นอ่ะให้หลายค่ะพี่น้อง ให้ยางหันเทิงหลายค่ะ
เก็บแน่หู เป็นใจนะ
<laughs>
พรุ่งนี้ไปทำงานจ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้กับมารีนะคะไปทำงานจ้า
ถอยดีกว่า
ไปไหน
เอาดีกว่า
เห็ดเยอะมากพี่วาดอกใหญ่ด้วย
ใช่ไหม
เนี่ยข้างล่างนี่ไม่ต้องขึ้นไปดอกข้างบนน่ะ ข้างล่างก็กินขาดแล้ว นี่จ้ะ โหโหเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะค่ะที่อาจจะไม่ได้เอาทุกดอกด้วยจ้ะไปเลือกเอาเนาะ ตัวไหนที่มัน ดอกมันบดซ้ำเนี่ยก็เอาจ้ะ
โอ้ยเห็ดเยอะค่ะเห็ดเยอะ
ให้เยอะให้เยอะ
เห็ดเยอะเห็ดเยอะ
ต้องรอให้มันละ ฝนตกใส่แล้วก็ หิมะละลายนะคะ อันนี้กำลังสิละลายแหละ มันบ่แข็งปานใด
เพราะว่ามันเปื่อยมันเป็นเลย มันแข็ง มันไม่แข็ง
มันยังไม่ละลายหมดเนาะ นี่ค่ะมันยังหมดละลายหมดเลย
แล้วก็
ต้องรอ
มันก็เลย ที่แบบ เราใส่เขียน
ใช่
อันนี้เราก็ใช้
นี่จะเอามาดอกก้อยไปถึงนู่นแล้วก้อยไปถึงนู่นแล้ว มีไหมป้า ป้าไปทำอะไร ดีจะเก็บบนดนด้วยจ้ะ เพราะดีจะเปล่าไป วันนี้อัตคุเดียวค่ะ
ที่อยู่ไหนอะนี่ค่ะ
อะไรอ่ะ ไม่เห็นหนูแล้วจ้ะ
อุ้ยนี่เจอเห็ดแล้ว
ฮะ
เจอเห็ดเจอเห็ดเจอเห็ด
ไม่เห็นหนูหรอ เห็ดก็เยอะจะเดินไปไหน
เอาตรงนู้นอีกสิ่งนู้นไม่มีอุ้ย
ระวังลื่น
บนล่ำบนเหลือ
ข้างล่าง ข้างล่างน่ะมันจะมีเห็ดเพราะข้างบนมันมีหิมะไง
นี่บนล่ำบนเหลือเพื่อนๆน้องตีขึ้นมาเก็บ
อะไร บอกเก็บรถนี่ข้างล่าง
เอา เนี่ย
หนูก็จะ เดินหาดอก
หลายหลาย
ดอกนุ่มๆเอาจ้า ดอกที่มันไม่นุ่มก็ไม่เอาจ้า
นี่เพื่อนๆดู โอ้โหดอกสีสวยด้วย สีแบบโอ้โห
อุ้ย ปุ๊บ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  สีเหลืองอุ้ยหุย อะไรล่ะ ใครโทรมา พี่บาป้าก้อยเหรอ
มีว่ามั้ย
โอ้ค่ะ
อืม
ขายาวมาก ฮะ
งามเยอะเลย อุ้ยป้าเอาเอาเลย
งามแม่เลยป้าก้อยบอก
ดูดิที่มาเหรอคะ
โอ้ย หักหมดจ้ะ
ลูกเมียพี่น้องซึ่งเป็นชาวนา ทุกคนต่างหลั่งน้ำตา ว่าทง ชาวนาย่อยยับขาดคนขาดทุน เพื่อนบ้านมามอง
โอ๊ย
เพื่อไว้ อะไร อ่าทั้งคุณเลยบ่
จ้าเด้อ
ใครจะตัดสายสะดือ แม่ไง อุ้ย
งามงามเลย
เดินเข้าไปข้างในนะ ขึ้นไปตรงเนินๆอ่ะ
เอ้า
ที่จริงไม่ต้อง
อย่าบอกนะว่าไม่ได้
ฮะ
โอ้โห
อะไรอะปะ
ไม่ได้กด
โอ้โห
เกาะใหญ่เลย
ตรงนั้นมันจะมีเห็ด ตรงนี้ไม่มีเห็ดเลย ตรงนี้ไม่มีจ้า ไม่เห็นมีเลย ที่จริงมันข้ามไปฝั่งนู้นมันจะเยอะ แต่ว่าหนู เอาพี่มาพี่ว่า ไปตรงนี้ ก็เยอะอยู่ นี่จ้ะ อืม ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ที่ให้พี่ว่าแล้วก็ประกอบแล้วยังขับทางในจ้ะ อุ๊บ เต็มกระป๋องอีกคือเก่าจ้ะ ตรงนี้ก็งามอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ยหลายอยู่ โอ้โห นี่ คุณนะ นี่ อืม สอนหลายจ้ะ ตะกร้ามาใส่ก่อน ตะกร้ามาใส่ก่อนนะจ๊ะ โอ้โหพี่น้อง เก็บเห็ดลืมกดจ้ะ เก็บรอบก่อยกับพี่ว่าแกจ้ะ ลืมกดถ่ายได้อย่างจังได้ป้าจ้ะ นี่ มันก็มันเป็นน้ำแข็งหรอมันก็เราเสื่อมจากละลายเนาะ มันจะบ่ค่อยอันนี้ปานใดจ้ะ อุ้ยลื่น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 คือดอกงามอยู่จ้ะ นี่ จ้ะ นุ่นจ้ะนุ่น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  หืมพี่น้องนี่ค่ะ ดู มันดู ดอกนี่สวยจ้ะ มาแล้วสองสาว สาวากับ สาวปะก้อยจ้ะ สอน ดู ตัวนี้มันเปื่อยเขาก็บ่เอาจ้ะ ไว้เป็นเสื้อเพิ่นเนาะ เลือกเอาละพี่น้อง เอา เอา นี่ดอกนี้นะ มันก็สิเริ่มเปื่อยแล้วล่ะจ้ะก็สิบ่ได้มาเก็บอีกแล้วล่ะพี่น้องที่ว่า เนาะค่ะเพราะว่า เห็ดอันนี้ เริ่มกลับสภาพมันแล้ว เราก็เลือกเอาดอกที่มันยังงามอยู่เนาะ เนี่ยดอกขาวๆแบบนี้ แต่ดอกมันดำเขาก็บ่เอาแล้วจ้ะ ไปข้างหลังอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่จ้ะ เอาค่ะ คลิปนี้ที่จะลาไปก่อนแล้วค่ะเนาะ ที่เอาซ้ำนี่จ้ะที่บ่เอาหลายค่ะมื้อนี้ เอาไปไม่เยอะเอาไปไม่เยอะ โอเคทำความสะอาดแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ต้องไปเพิงไว้ให้มันแห้งเพียค่ะพี่น้องเต็มเลยจ้ะ แต่ว่าตีเต็มกระป๋องแล้ว ที่หันให้เบิ่งนะจ๊ะนี่นี่ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ เห็นนะ ไปค่ะ ตีพ่อแล้วจ้ะ เต็มกระป๋องแล้ว นี่ จ้ะพี่น้องคลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนค่ะพอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ที่ว่านั้นส่งท้ายแล้วจ้ะ ส่งท้ายเก็บเห็ดกันเนาะแล้วก็ ต่อไปก็คงจะเป็นคลิปที่ตีอัดไปเด้อจ้ะเด้อ นะคะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายตอนนี้นะคะตีกันได้มากกับคุหนึ่งนะจ๊ะ ตีจะพาพี่น้องไปรอที่ว่ากับปะกอยอยู่รถนะจ๊ะเนาะมันนี้ตีเอาทางเดียวพ่อจ้ะ เนาะค่ะจ้ะกันลื่น นะคะมันนี้ลื่นจ้ะที่ฝนตกไปปล่อยนะจ๊ะเนาะ ถนนลื่นจ้ะนี่ค่ะ เดี๋ยวตี หลังจากนี้เนาะค่ะตอนนี้บ่รู้ว่าจะเป็นอาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะเนาะเพราะว่าเห็ดเพิ่นก็เริ่มเริ่ม เปื่อยเริ่มหยังไปแล้วเนาะค่ะ ตีก็เลยว่าเดี๋ยวต่อไปก็ คงจะเป็นคลิปที่ตี อัดไว้บันทึกไว้แล้วเนาะจ๊ะเนาะ ให้พี่น้องชม กันนะคะ คลิปนี้ตีขอลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะเด้อเดี๋ยวตีอันนี้ค่ะมันจะลื่นเนาะ คลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย